โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชาล่าบอสมืดตัวใหม่นะ บอสมืด นี่ เป็นธาตุไหวพริบ เป็นธาตุไหวพริบนะครับผม บอสนอกกฎ ลิ้นพันอะไรวะเนี่ย ก็ skill ก็มี เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะนะครับผมของพรรคพวก 20% 10 วิ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตอะ เฮ้ยต่อ1วิ เป็นเวลา10วินาที ดีนะเนี่ยคิวนี้ แล้วก็มีต่อต้านการหยุดเวลานะก็ต่อต้านพวก หยุด5วิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบตัดแร่ด้วยนะ เป็นตัวที่แบบดีอะ แล้วก็จะมาเปิดเกียร์ด้วยวันนี้ มีอยู่200เพชรเปิด พอเป็นพิธี แต่มันจะสู้มูลแสงผมได้ไหมนี่ มูลชุดดำแสงผมเนี่ยสู้ไม่ได้หรอกนี่ดู skill เพิ่มพลังโจมตีกับหลบทักษะ ไง โหมันสู้ไม่ได้หรอกบอสอะ มา เริ่มสุ่มกันเลย มี90ใบ ออกมาสักตัว ก็จะดีใจอยู่ เพิ่ม มันเพิ่ม rate ได้ไง ฮี ไม่ใช่คนตัวกัน ไม่ใช่แล้วได้ก็ดีนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ดี แต่ว่าขอให้มันได้ดีกว่า เพราะว่าผมก็อยากได้มากเหมือนกัน โอ้โห เซลลี่ เฮ้ย ผมได้นายอำเภอว่ะ skill อะไรเนี่ย เพิ่มคีย์แล้วก็เพิ่มความเสียหาย คีย์ฮิว เพิ่มความเร็วโจมตี ยกเลิกทักษะอมตะสร้างความเสียหายลดต้านทักษะ หัวใจเยือก อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อบาเรียสมบูรณ์แบบ แต่ว่าผมมาสุ่มหาบอสนะ ไม่ได้สุ่มหามูล เป้านี่ มูลชุด บาวชุดดำมูลชุดดำอะไรอ่ะ เอ้ยยัง มาหน่อย มาหน่อยเฮ้ย บอส ลิ้นผมพันว่ะ ก็ต้องขอไว้ด้วยนะถ้าพูดไม่รู้เรื่อง แล้วผมอยากได้บอสมากอะ ขอได้ปะขอได้ปะ บอสเนี่ย เฮ้ย อีก20ตัวเนี่ย มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหกบฟ้า ผมขอตัวเดียวผมขอตัวเดียว ขอบอสพอ ไม่เอาอะไรเยอะ บอสพี่ไม่ใช่เสรี บอสคนนอกกฎอะ ธาตุมืด อีมันคนละตัวใช่ ไป รอบสุดท้ายแล้ว ขอ เกลือนะครับ อย่างน้อยก็ ขอ เกียร์หน่อยแล้วกัน ซูมอันนี้แล้วกันเพราะมันมีโดนแน่นอน7ดาวด้วย2 3ไป ขอชิ้นหนึ่งพอ ขอเกียร์ ขอเกียร์แทน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกียร์ก็ไม่ได้อีก ชีวิต ตกอับชิบ สุ่ม ปลอบใจ ตัวตลกใช้ได้ ดี ตอนนี้ก็บัฟอมตะแต่ว่าก็ใช้แร่เยอะ โอ้ โห รู้งี้น่าจะไปเปิดล้างดวงกับตู้นี้ก่อนวะ ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ตัวบิน ใช้ ไม่ต้องใช้ก็ดี ไม่แนะนำ โปกจัดโปกจัด โอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้อะไร ได้กินก้อนเกลือ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ